Monster Hunter Wilds ทำไมไม่ลงบน Nintendo Switch
光って。なんで光ってるんだろう。
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็ต้องหลีกทางให้กับตัวเกมซีรีส์ตระกูล Monster Hunter กันเลยทีเดียวนะครับ เพราะตัวภาค Wild นั้นจะวางจำหน่ายอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะครับ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสประมาณ สี่ วันนะครับ ตัวเกมนี้ก็จะโลดเล่นบนตัวแพลตฟอร์มเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen อย่าง พี เอส ห้า Xbox Series แล้วก็ทางฝั่ง พี ซี นะครับ แต่ก็มีตัวแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับที่ตัวเกมนี้ไม่ได้โลดเล่นไป ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันคือระบบแพลตฟอร์มที่ PlayStation เหรอ Xbox Series เหรอ Steam เหรอ อย่ามาแหยมนะครับ เพราะผมเองนะครับ ยอดขายของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลไฮบริดตัวนี้ มันพุ่งทะยานไปเรื่อยๆ แทบจะทุกสัปดาห์ หรือจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ของตัวเกมนะครับทำออกมาขำๆนะครับ ก็โอ้โห สี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ ล้านชุดก๊อปปงก๊อปปี้นะครับ ขายแบบเทน้ำเทท่า ดิบดีแทบจะเกือบๆทุกเกมนะครับ ในเครือของทางฝั่งปูนินนะครับ นั่นก็คือเครื่อง Nintendo Switch นั่นเองนะครับ ที่ตัวเกมแฟรนไชส์ซีรีส์ Monster Hunter ภาค Wild นี้ไม่ได้โลดเล่นให้กับตัวเครื่องเล่นเกมของคอนโซลไฮบริดของทางฝั่งปูนินนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะสาวกของทางฝั่งปูนินหลายๆคนพอตัวเลย เพราะอย่าลืมนะครับว่าตัวเกมแฟรนไชส์ Monster Hunter นี้ก็เคยโลดเล่นให้กับตัวแพลตฟอร์มของทางฝั่งเครื่องเล่นเกมคอนโซลนะครับของทางฝั่ง Nintendo มาอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าภาคที่ถ้าเรายองย้อนไปแบบไม่ไกลมากนะครับ อย่างเช่นตัวภาค World นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว ดี แอล ซี อย่างตัว Iceborne นะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวเกมนี้ก็ไม่ได้โลดเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Nintendo Switch จนมาถึงปัจจุบันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นอีกภาคหนึ่งในซีรีส์แฟรนไชส์ของทาง Monster Hunter ที่ทุกคนจะต้องจดจำไว้ นั่นก็คือตัวยอดขายทั่วทั้งโลกใบนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าถ้ารวมกับตัวภาค Iceborne ที่เป็นตัว ดี แอล ซี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็น่าจะตกตกอยู่ประมาณสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ล้านชุดก๊อปปี้แหละ ก็อยู่ในอยู่ในช่วงประมาณนี้ถามว่าเยอะไหม เยอะมากนะครับ ถ้าทะลุ ยี่สิบ ล้านได้เนี่ย โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดา แต่ ตัวภาคหลังจากนั้นอย่างเช่นตัวภาค Rise นะครับ ก็ได้มีการออกมาให้กับทางเครื่อง Nintendo Switch ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นการแก้เก้อหรือเปล่านะครับ ว่าในตัวภาค World นั้นไม่ได้ลงให้กับตัวคอนโซลอย่าง Nintendo Switch นะครับ ทางค่าย Capcom เองก็อาจจะอ่ะ จัดไปให้หน่อยนะครับ จะได้แบบไม่ต้องเกิดสุญญากาศบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่งปูนินเขาประมาณนั้นนะครับ ก็เรียกว่ายังเป็นการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในตัวภาค Y นี้นะครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ มีความคิดนะครับว่ามันก็ควรที่จะลงบนตัว Nintendo Switch ได้ด้วยเช่นกันใช่ไหมครับ เพราะอย่ามาอ้างว่าโอ้โหเป็นตัวเกมที่มีภาพกราฟิกที่สูง จะทำให้การ port บนตัว Nintendo Switch นั้นทำไม่ได้เหรอ ก็ต้องบอกนะครับว่ามันทำได้อย่างแน่นอนนะครับ อย่างเช่นตัวเกม Next Gen ล่าสุดเลยนะครับที่ลงให้แต่เฉพาะตัวเครื่อง พี เอส ห้า เครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่าง Xbox Series หรือว่าจะเป็นทางฝั่ง พี ซี นะครับ แต่ไม่ได้ลงให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลยุคเก่าอย่าง พี เอส สี่ หรือว่าตัว Xbox One แล้วนะครับ ที่ชื่อว่า Hogwarts Legacy นั่นเองนะครับ ที่ตัวเกมนี้ก็สามารถที่จะ port หรือว่ามีการ Optimize ลงให้กับบนตัว Nintendo Switch ได้ด้วยนะครับ โอ้โห เรียกว่ามันไม่ใช่เป็นข้ออ้างใช่ไหมครับ แต่ถ้าเรามามองดูลึกๆนะครับ ว่ามันทำได้ไหม ผมก็เชื่อนะครับว่ามันสามารถที่จะ Optimize ได้อย่างแน่นอน แต่ทางค่าย Capcom เองเขาก็คงมองอีกเหมือนกันนะครับว่าการที่จะสร้างตัวเกมนี้เขาคงจะเลือกใช้ตัว Engine หรือว่าในเรื่องของการสร้างประสิทธิภาพนะครับของตัวเกมให้อยู่ในตัวภาพกราฟิกในระดับสูงเลยทีเดียวนะครับ เพราะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนที่เล่นตัวเวอร์ชัน Open Beta มาก่อนหน้านี้นะครับที่เปิดค่อนข้างที่จะหลายรอบมากเลยทีเดียว ก็จะเห็นนะครับว่าตัวรายละเอียด texture หรือว่า detail ต่างๆของตัวเหล่า monster นะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสภาพแวดล้อมอากาศต่างๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าทางค่าย Capcom ค่อนข้างใส่รายละเอียดมาค่อนข้างแบบจัดเต็มมากนะครับมากเลยทีเดียวนะครับ ความพลิ้วไหวของเหล่าตัว monster นะครับหรือว่าความยิ่งใหญ่บิ๊กบึ้มนะครับที่เห็นบนตัวหน้าจอสมาร์ททีวีหรือว่าจะเป็นตัว แอล ซี แอล ซี ดี โปรเจคตรงโปรเจคเตอร์นะครับที่เพื่อนๆยิงสกรีนไปบนตัวหน้าจอที่ใหญ่ระดับแบบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นิ้วนะครับก็จะเห็นรายละเอียด detail ค่อนข้างที่จะใหญ่เต็มตานะครับและมันก็มีเทคนิคหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะรู้เลยว่ามันกินสเปคทรัพยากรของตัวเครื่องเล่นเกมมากเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะคนไหนที่เล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมบนตัวแพลตฟอร์มทางฝั่ง พี ซี นะครับที่มีตัวการ์ดจอหรือว่าจะเป็นตัว ซี พี ยู ที่ไม่ได้สูงมากนะครับก็จะเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการโหลดของตัวเทคจง texture ต่างๆที่เรียกว่าโหลดกันมาไม่ทันเลยทีเดียวนะครับก็จะเห็นปัญหาตรงส่วนนี้ออกมานะครับก็เลยพอที่จะบอกได้เลยว่าตัวเกมภาค Monster Hunter Wilds นั้นมันต้องการตัวทรัพยากรของตัวเครื่องที่จะเล่นได้นั้น สูงมากนะครับสูงมากมันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาที่ทางค่าย Capcom ก็เหมือนกับพอมาเปิดตัวชาร์ตนะครับของตัวสเปคของ Nintendo Switch นะครับจะเป็นตัวรุ่นปัจจุบันหรือจะเป็นตัวรุ่น ที่กำลังจะออกอย่าง Nintendo Switch สอง ไม่แน่นะครับเขาก็คงจะได้เห็นบ้างแล้วว่าเอจะเอายังไงดีนะครับอาจจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับ Nintendo Switch สอง หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับแต่ถ้าเป็น Nintendo Switch ตัวรุ่นแรกเนี่ยอาจจะแบบโบกมือ bye bye กันเลยนะครับพอเห็นตัวสเปคแล้วโอ้โห ไม่ไม่ไหวจริงๆนะครับไหนจะเป็นในเรื่องของตัวแสงเงานะครับไหนจะเป็นในเรื่องของตัวกราฟิก detail ต่างๆนะครับถ้าเกิดว่ามันแสดงภาพกราฟิกที่ไม่ทันกับจำนวน polygon ที่ใช้ออกมาเนี่ยโอ้โหมันอาจจะทำให้ตัวระบบออนลงออนไลน์ต่างๆที่สามารถ cross เล่นได้แบบ multi-platform นะครับอาจจะทำให้ตัวระบบของตัวแพลตฟอร์มอื่นๆเกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ได้นะครับมันก็เลยอาจจะทำให้ทางค่าย Capcom เองนั้นตัดสินใจนะครับว่าขอโบกมือ bye bye กับตัวภาค Wilds บนตัว Nintendo Switch ดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอันนี้แหละก็เป็นตัวข้อมูลที่เอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับว่า Monster Hunter Wilds นะครับมันจะมีเหตุผลอะไรอีกล่ะที่มันไม่ลงบนตัว Nintendo Switch นะครับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลอะไรเสริมนะครับหรือจะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับที่เป็นแฟนของทางฝั่งปูนินแบบจ๋าๆเลยนะครับว่าเอ้ผมก็มีความคิดเห็นประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีตัวภาคใหม่นะครับที่ลงให้กับตัวเครื่อง Nintendo Switch จะเป็นหนึ่งหรือว่าสองด้วยก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวภาค Rise นะครับที่ทำออกมาให้หลังจากตัวภาค World หรือว่า Iceborne ออกมาหลังจากนั้นใช่ไหมครับอ่ะก็เอามาแสดงความคิดเห็นข้อมูลกันได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าทางค่าย Capcom เองก็น่าจะมีสัมพันธไมตรีนะครับที่เรียกว่าเป็นสัมพันธไมตรีที่ดีๆกับทุก multi-platform อยู่แล้วนะครับก็เรียกว่ากระจายกระจายกันออกไปไม่ได้โฟกัสเพียงแค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับแต่ครั้งนี้ก็คงอาจจะต้องหลีกทางให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Next Gen หรือว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีตัวสเปคที่ทางค่าย Capcom เองเขาขอ requirement เอาไว้ประมาณนั้นนะครับโอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็เอามาพูดคุยเกี่ยวกับสัปดาห์แห่ง Monster Hunter กันประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไปกับ Monster Hunter Wilds
この先に森人の里があるんだな。
สวัสดีครับ
これってエネルギーの吸収？逃げろ！